อ้าว พอมาเบิ่งห่านเล่นน้ำ <laughs> เลี้ยงไว้สองตัวนี่นะ ตัว พู้นล่ะ ถูกใจคัก ลงน้ำไร่นาครับ ไร่นาก็บ่มีข้าวครับ เป็นนาแล้ง เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงไปเดือนหนึ่งนี่มันก็บ่เกิดแล้วครับ ฝนบ่ตกตามปกติครับ มีแต่ข้าวเท่านั้นแหละเขียว บ่มีแต่หญ้า ปกติมันมีแต่ข้าว คุปีฝนตกสม่ำเสมอ นี่ฝนก็เพิ่งมาอาทิตย์หนึ่งครับ น้ำก็เลยท่วม แต่กี้ก็จักไปอยู่ไส ข้าวบ่เกิดครับ มีแต่หญ้าเดะนี่ หญ้า ปกติแล้วสิเป็นข้าวครับ อ๋อ ม่วนหลาย ปล่อยห่านลงไร่นาน้ำครับ เล่นน้ำ <laughs> เออ ถูกใจคัก เลี้ยงไว้เบิ่งครับสองตัว พอดีม่วนครับ ให้เด็กน้อยเบิ่ง ตัวใหญ่แรงเดะนี่ ส่ำเป็ดสามตัว ปกติเขาก็บ่มีไผเลี้ยงครับ มันเปลือง อันนี้เลี้ยงไว้เบิ่ง เบิ่งซื่อซื่อครับ ความสุขทางใจ ว่า น้ำบ่ได้ถูกน้ำหลายเดือน ขังไว้แต่ในกรง ม่วนคักแท้ กางปีกปุ๊บปุ๊บ ห่านสองตัว ข้าวก็บ่ได้กินครับปีนี้ เฮ็ดล่ะเฮ็ดล่ะ หญ้าบ่ได้นี่นำไร่นานี่ น้ำท่วม ฝนเป็นร้ายคักปีนี้ครับ สิได้กินแต่นาลุ่มลุ่มพู้นล่ะครับ มีข้าว ห่าน เขาบ่เลี้ยงล่ะครับ หาเบิ่งยากเดะ มีแต่ผมนี่ล่ะสิเลี้ยงเบิ่ง <laughs> ไปให้ลูกให้หลานเบิ่ง ม่วน หลังจากบ่ถูกน้ำมาหลายเดือน ปล่อยเพิ่นลงเล่น เทื่อแรกก็ม่วนคักแล้วล่ะ เอาอยู่นี่เป็นสองชั่วโมง <laughs>